สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เส้นทางชีวิตที่หลายคนไม่รู้ เส้นทางชีวิตสมบัติ เมทะนี นักแสดงนำชายที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลก อีกหนึ่งข่าวสุดช็อกของวงการบันเทิงไทย มีรายงานอาแอด สมบัติ เมทะนี นักแสดงรุ่นใหญ่เสียชีวิตแล้วในวัย 85 ปี ข่าวนี้ทำเอาหลายคนตกใจ เนื่องจากประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมา กองถ่ายโฆษณาได้เผยแพร่ภาพการทำงานร่วมกับพระเอกตลอดกาล สมบัติ เมทะนี ช่วงเวลานั้นแม้ร่างกายอาแอดในวัย 85 ไม่สามารถทำงานหนักมากได้ แต่ท่านก็ไหวและแข็งแรงมากๆ ซึ่งคุณแม่กาญจนาภรรยาได้บอกว่าพ่อสมบัติเตรียมฟิตร่างกาย 2 สัปดาห์ จึงได้ภาพและการทำงานเป็นที่พอใจ พ่อสมบัติยังทำงานได้ดี แต่ขอเตรียมร่างกายหน่อย และเวลาพูดกับท่านก็ส่งเสียงดังขึ้นหน่อย ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของอาแอดเบื้องต้น เพจ Facebook ของอารองเขามูลคดี หนึ่งในนักแสดงรุ่นใหญ่ได้โพสต์ไว้อาลัยต่อเพื่อนนักแสดงรายนี้ ระบุรายละเอียดว่า ข่าวน่าเสียใจอย่างยิ่งกับการจากไปของพี่แอด สมบัติ เมทะนีเช้านี้ครับ หลับไปเฉยๆ ขอพี่แอดสู่สุคติบนสวงสวรรค์ด้วยครับ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตในเบื้องลึกคงต้องให้คุณหมอเป็นผู้ชันสูตรอีกครั้ง สำหรับสมบัติ เมทะนีเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2559 สร้างชื่อเสียงเป็นเกียรติประวัติในวงการภาพยนตร์ ด้วยการทำให้ชาวต่างชาติรู้จักประเทศไทยมากขึ้น คือการที่สมบัติ เมทะนีได้สร้างตำนานถูกบันทึกลงใน Guinness Book World Record ว่าเป็นนักแสดงนำชายที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลกถึง 617 เรื่อง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ